บ้านเมืองของพวกเจ้า ปลดปล่อยให้พวกเจ้าเป็นอิสรภาพในที่สุด
ฉากสุดท้าย
พวกเจ้ายังคิดคนทรยศต่อบ้านเมืองของเราอยู่ใน
ในลำเรื่อง
ถ้าเป็นแบบนี้ เราต้องเจอดีกันทหาร
ห้อยพิศวาสอำนาจกรรมคุณ
เอาพระมเหสีปรารถนาอาลินอามัน อามันเขาขังคุกตลอดชีวิต สลับ อามันเว้ย
บทลงโทษ
เพคะ
ของคนเลว
เรามอบอามันให้เจ้า
เรื่องนี้หัวหน้าเป็นตัวโกงนะคะ
เรามอบอามันให้เจ้า
ไว้
แล้วแต่เจ้าสิคิดแบบไหนเจ้าสิทำแบบไหนเชิญตามสบายเลย
ฉันบ่อาจเยี่ยมค่ะ
เป็นยัง
โอ้ยมันเป็นเจ้านายเนาะนี่เอากันมาขี่ขาจังไหน
มันคนละอย่างกัน
ฮะ
ไม่ได้เอาแบบนั้น เจ้าสิจัดการแบบไหนลงโทษแบบไหน นี่คือครูปรับของเจ้า
ปานเจ้า
ว้ายมึงกะลักขี้ไปเนี่ย ขี้นี่มันมามวน เอาขี้ใหญ่ๆขี้เอแอนน่ะ เป็นหัวหน้า บังคับผู้นั่งบังคับผู้นี่
เออ
ตามความกดดันที่แก้ลูกน้องเหลือเกิน
เออ
โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้กดดันในทุ่มตลก ออกมาน้ำไหนแค่แต่เจ้าข้องหัว กูกับว่าหัวก็ไรคือกัน เป็นหัวหน้าเป็นตัวโกงยังตลกดีก็ได้พวกกูกระตกงานมันว่า มึงพอลงจากรอยไหนบ่ การเบ้าการจามึงมาต้องมายิ้มใส่คนแค่นาวดบูดว่าบ่มวนคนมันสิตั้งมึงให้พวกกูนี่ให้คนหักพวกกูนี่ทุ่มตลกเนี่ยแม่กูก็อดหัวบ่ได้ มึงจะเป็นยิ้มดีเนาะตลกดีเนาะเฮ้ยกูจักบาทซะบ้าสวดสวดนะพี่น้อง นี่ล่ากามาเทศอำนาจค่อย
โอ้ยห้อยพิศวาส
ค่อยพิศวาส
อำนาจกามคุณ
อำนาจกามาคุณแน่ไม่ใช่แดงคือว่าเป็นบาทพยา